ซูเปอร์ซัลโวทีเด็ดสามคู่วันนี้ครับอยู่กับผมเสือซัลโวก่อนจะไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องเสือซัลโวด้วยครับเราจะมีวิเคราะห์ฟุตบอลในทุกๆวันและผมฝากกลุ่มครอบครัวของเราครับเรามีกิจกรรมครับในกลุ่มเยอะแยะมากมายครับมีทั้งทีเด็ดฟุตบอลโครงการฟุตบอลตัวเน้นตัววีครับบอลสดสูงแรกสูงหลังครับรันตลอดตั้งแต่บอลคู่แรกจนถึงคู่สุดท้ายในทุกๆวันฝากไว้ด้วยครับบ้านเขียว เอส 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 หกสาม รับรองว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับสำหรับซูเปอร์ซัลโวของผมวันนี้ครับผมยกมาให้พี่ๆครับสามคู่เด็ดๆครับ คู่ที่หนึ่งครับฟูแล่มครับเปิดบ้านพบกับไบรตันคู่ที่สองครับ บอร์นมัธครับเปิดบ้านพบกับสเปอร์ครับคู่ที่สามครับลาซิโอเปิดบ้านพบกับนาโปลีครับเรามาวิเคราะห์ฟุตบอลกันเลยครับ มากันที่คู่ที่หนึ่งครับฟูแล่มเปิดบ้านพบกับไบรตันครับลงสนามเวลาตีสองสามสิบนาทีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเจ้าบ้านฟูแล่มเนี่ยผลงานโดยรวมครับช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกได้เลยว่า ผลงานดูได้ทรงๆครับเพราะลงเล่นไปทั้งหมดหกนัดชนะสองเสมอสองแพ้สองเกมครับ ขณะขณะเดียวกันครับทางไบรตันเนี่ยผลงานโดยรวมของพวกเขานั้นก็ต้องบอกได้เลยว่าก็ยังดูทรงๆเช่นกันครับกับเหมือนกันกับเจ้าบ้านเพราะลงเล่นไปหกนัดครับชนะสองเสมอสองแพ้สองเกม แต่และเกมนี้ครับทางไบรตันเองเนี่ย พวกเขาก็ต้องเจอกับฟูแล่มครับที่องค์ประกอบโดยรวมของทีมเนี่ยยังคงสูสีกันมากๆครับต้องมองว่าภาพโดยรวมก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างใกล้เคียงกันด้วยครับ คู่นี้ครับมองไปที่มันเป็นบอลสามหน้าครับคู่นี้ครับขอเลือก ขอเลือกเชียร์ที่ไบรตันครับที่ไม่ต้องเป็นฝ่ายแบกราคาและลุ้นได้ทั้งสองมุมครับเหมาะสมกว่าเลือกเชียร์ที่ไบรตันครับ ภาพรวมต้องบอกได้เลยว่าก็ยังดูสูสีกันมากๆครับในทุกๆมุมแถมทีมเยือนเองยังผลงานก็ยังใช้ได้ครับและคู่นี้มองไปที่เป็นบอลสามหน้าคู่นี้ก็ต้องเลือกที่ไบรตันครับมองได้สองมุมดูจะได้เปรียบกว่าครับมองไปที่ไบรตันครับรับรองว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับมากันต่อคู่ที่สองครับบอร์นมัธเปิดบ้านพบกับสเปอร์ครับลงสนามเวลาตีสามสิบห้านาทีครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจ้าบ้านบอร์นมัธครับผลงานโดยรวมช่วงหลังเนี่ยก็ก็ต้องบอกได้เลยว่าอ่าทำผลงานได้ได้น่าพอใจอยู่ครับเพราะในหกนัดหลังเนี่ยเป็นการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองเกมครับ ขณะเดียวกันอของทีมเยือนนะครับทางสเปอร์เนี่ยผลงานช่วงหลังของของพวกเขานั้นก็ต้องบอกได้เลยว่ายังคงทำผลงานได้อยู่ทรงๆอยู่ครับเพราะหกเกมหลังของพวกเขานั้นชนะสองเสมอสองแพ้สองเกมไปด้วยกัน และเกมนี้ครับสเปอร์ครับ พวกพวกเขาเองเนี่ยก็ต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ถ้าเทียบกันดูแล้วครับฟอร์มโดยรวมเนี่ยในลีกครับในช่วงหลังก็ต้องบอกได้เลยว่าทีมเยือนอย่างสเปอร์ครับ พวกเขาเนี่ยดูทรงดูดีกว่าครับในแง่ของกฎฟุตบอล อ่ากฎฟุตบอลทำให้เกมนี้ครับเชื่อว่ามีโอกาสที่ทีมเยือนครับอย่างสเปอร์เนี่ยจะเป็นฝ่ายบุกมาบดเอาสามแต้มไปได้ในเกมนี้ครับมองความเป็นไปได้ที่เป็น มองความเป็นไปได้ที่สูงกว่าครับ เกมนี้ครับเห็นควรครับที่เลือกเชียร์ทางสเปอร์ครับเหมาะสมกว่าเลือกเชียร์ไปทางที่สเปอร์ครับถ้าวัดจากดูฟอร์มการอ่า ฟอร์มการเล่นแล้วจากภาพโดยรวมในลีกช่วงหลังครับดูเป็นสเปอร์เนี่ยที่พวกเขาเนี่ยดูดูทรงดูดีมีภาพรวมกว่าครับแม้ว่าเทียบผลงานกับเจ้าบ้านเนี่ยจะไม่เป็นรอง แต่เกมนี้ราคา แต่เกมนี้ครับอ่าแต่ในเกมราคานี้ครับเชื่อว่าเกมนี้สเปอร์น่าจะปลูกมาเอาเก็บสามแต้มไปได้ครับผมขอมองไปที่สเปอร์ครับรับรองว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับมากันต่อคู่ที่สามครับลาซิโอเปิดบ้านพบกับนาโปลีครับในศึกฟุตบอลถ้วยครับ เกมในรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับลาซิโอครับเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนอย่างทีมนาโปลีครับ โดยเจ้าบ้านครับลาซิโอครับขาดความมั่นใจไปเหมือนกันครับหลังหลังจากที่พวกเขาไม่สามารถชนะคู่แข่งมาแล้วสองนัดติดต่อกันครับ รวมไปถึงการแพ้ในเกมนัดล่าสุดอีกด้วยครับ แต่การเล่นในบ้านในฤดูกาลนี้ของพวกเขานั้นก็ยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายครับเอาไว้อยู่ด้วยครับ เจอกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างนาโปลีครับซึ่งเป็นทีมจ่าฝูงในลีกณตอนนี้ครับแน่นอนลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้ครับยังคงลงเล่นด้วยความมั่นใจมากกว่าครับแถมแนวรับยังคงเสียประตูกันยากอีกด้วยดังนั้นครับเกมนี้ถ้าแนวรุกเนี่ยใช้โอกาสไม่เปลืองกันเองครับก็น่าจะมีลุ้นยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับเจ้าถิ่นไปได้เหมือนกันครับแม้เกมนี้จะมีโอกาสจบ จบสกอร์ด้วยผลเสมอเนี่ย มีโอกาสที่สูงมากที่จะจบเสมอครับแต่ผมขอมองไปที่นาโปลีครับจะสามารถยันเสมอหรือว่าเอาชนะ ทางอ่าลาซิโอได้ครับผมขอมองไปที่นาโปลีครับรับรองว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับสรุปสามคู่วันนี้ครับคู่ที่หนึ่งครับไปกันที่ไบรตันครับคู่ที่สองครับไปกันที่สเปอร์ครับคู่ที่สามครับไปกันที่นาโปลีครับฝากด้วยครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องเสือซัลโวด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สวัสดีครับ